เวลามีคนถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร หรือมีความฝันว่าอะไร คุณผู้ฟังตอบว่าอย่างไรบ้างครับ แต่ถ้าใครที่ไม่รู้ว่าจะตอบคำถามพวกนี้ยังไงเนี่ย อยากให้ลองฟังตอนนี้ดูนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ เมื่อวานตอนกำลังหาข้อมูลทำพอดแคสต์อยู่ก็เจอบทความจากเว็บเดียวกันคือ irohabook dot com เขาเขียนบทความเรื่องความฝันโดยมีหัวข้อว่า 夢がない中学生、高校生、大学生は得意なものを一つだけ見つけよう แปลว่านักเรียนม.ต้น ม.ปลาย และมหาวิทยาลัยที่ไม่มีความฝันน่ะ มาหาสิ่งที่ตัวเองถนัดเพียงสิ่งเดียวกันเถอะ ลองอ่านดูแล้วก็เนื้อหาน่าสนใจดีนะ เลยอยากเอามาแชร์ให้ฟัง พร้อมกับเรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นไปพร้อมๆกันครับ ผู้เขียนบอกว่าช่วงนี้มีคนถามมาเยอะว่า私は夢がありません。どうすればいいですか？私は夢がありません。どうすればいいですか？หนูหรือผมไม่มีความฝันเลย ทำยังไงดีคะ ทำยังไงดีครับ คำว่ายูเมะเนี่ยแปลว่าความฝัน อาจจะเป็นความฝันที่เรานอนฝันจริงๆ หรืออาจจะเป็นฝันที่เราอยากจะทำให้มันเป็นจริง หรือก็คือเป้าหมายนั่นเองครับ どうすればいいですか？แปลว่าทำยังไงดี ใช้เวลารู้สึกหมดหนทางมากๆ อย่างเวลาเจออะไรยากๆ หรือข้อสอบยากๆ ก็อาจจะพูดกับตัวเองว่า どうすればいい？ทำยังไงดี ผู้เขียนเขาก็ตอบตรงๆเลยว่า得意なものを一つだけ見つける。得意なものを一つだけ見つける。ค้นหาสิ่งที่ตัวเองถนัดเพียงอย่างเดียว得意なものก็คือสิ่งที่ถนัดช่ำชองชำนาญ ทำแล้วรู้สึกตัวเองภูมิใจดีใจมั่นใจที่สามารถทำสิ่งนั้นได้ ฮิโตสึดะเกะ แปลว่าเพียงอย่างเดียว และก็มิสเกรุ แปลว่ามองหาค้นหาครับ คนเขียนเขาก็อธิบายไว้ว่าคนเราน่ะจะสามารถสร้างความฝันของตัวเองได้จากสิ่งที่เราถนัดนะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นนักเรียนม.ต้นที่ไม่มีความฝัน ยูเมกะไนจูกักเซ ก็ให้ลองหาอะไรสักอย่างที่ถนัด ถ้าเป็นนักเรียนม.ปลายที่ไม่มีความฝัน ยูเมกะไนโคโคเซ ก็ให้หาความรู้สักสาขาที่ตัวเองถนัด หรือ ทกุยนาบุงยะ คำว่าบุงยะในที่นี้ก็คือสาขาความรู้ อาจจะเป็นคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ หรือภาษาจีนก็ได้ หรืออาจจะเป็นวิชาสังคมที่ทุกคนเรียนกันตอน มัธยมปลายครับ หรือถ้าเป็นนิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยที่ไม่มีความฝัน ยูเมกะไนไดกักเซ ก็ให้หาทักษะที่ตัวเองถนัด เขาใช้ภาษาญี่ปุ่นว่าโทกุยนากิจุสึ คำว่ากิจุสึในที่นี้หมายถึงทักษะเทคโนโลยีหรือศิลปะครับ เขาให้เหตุผลด้วยว่าถ้าเราไม่มีอะไรสักอย่างที่ถนัดเลยเนี่ย เราก็จะไม่มีความมั่นใจแล้วตกอยู่ในความวุ่นวายของตัวเอง แล้วพอไม่มีความมั่นใจก็จะไม่กล้าฝัน คนที่มีความฝันน่ะก็มักจะมีอะไรสักอย่างที่เขาถนัด แล้วเขาจึงกล้าฝันขึ้นมาครับ พอฟังอย่างนี้แล้วผมก็ย้อนมองตัวเองดูก็ค่อนข้างจริงเลยนะ ตอนเด็กๆเนี่ยผมเรียนหนังสือได้ค่อนข้างดี แล้วก็เลยกล้าฝันว่าเอออยากจะสอบชิงทุน สอบเข้ามหาวิทยาลัยดีๆ จะได้ช่วยแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เลยใส่ความพยายามเข้าไปเต็มที่เลย ก็ ตอนนั้นอาจจะไม่ค่อยรู้ตัวเองว่าเก่งขนาดไหนเมื่อเทียบกับคนอื่น ก็อาจจะมีล้มเหลวบ้างผิดพลาดบ้าง แต่อย่างน้อยก็ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดความล้มเหลวนั้น แล้วก็ได้ทำตามเส้นทางที่จะพาไปสู่ความฝันครับ ถ้าผมไม่มีความฝันว่าอยากจะมาเรียนต่อญี่ปุ่นเนี่ย ก็คงไม่ตั้งใจดันด้นตรากตรำเรียนภาษาญี่ปุ่นตอนอยู่มหาวิทยาลัยจนมาญี่ปุ่นได้เหมือนตอนนี้ครับ ดังนั้นคนที่ยังไม่มีความฝันก็ลองเริ่มจากหาอะไรสักอย่างที่ตัวเองถนัดเชี่ยวชาญช่ำชองแล้วก็มั่นใจที่จะทำครับ ผมอยากจะบอกว่าไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นครับว่าเฮ้ยคนนู้นเก่งกว่าเราเยอะเลยคนนี้ก็เก่งกว่าเรา ทำอย่างนี้เราจะเหนื่อยครับแล้วก็เราจะไม่กล้าทำอะไรเลย ผมก็เป็นนะบางทีก็ยังพยายามบอกตัวเองเรื่อยๆเลยว่าเออเราทำเพื่อตัวเองนะเพื่อความฝันของตัวเองนะไม่ได้ทำเพื่อให้คนอื่นมาชื่นชมแล้วก็ทำทำไป แล้วผู้เขียนบทความนี้เขาก็เล่าประสบการณ์ของตัวเอง วาตาชิโนเกเกง คำว่าเกเกงเนี่ยแปลว่าประสบการณ์ครับ เขาเล่าวาตาชิโนเกเกงให้พวกเราฟังด้วยเขาบอกว่าตัวคนเขียนเองเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนไม่เอาไหนเลยซึ่งเขาใช้คำว่าคุโซมิไตนากะเซเดชิตะ คือเป็นคนแบบไม่เอาไหนเลยจริงๆย่ำแย่มากภาษาอังกฤษแปลว่า like S word <laughs> ไป แล้วเขาก็ไม่ค่อยมีวุฒิภาวะความสามารถด้านภาษาก็เลวร้ายมากแล้วก็เปรียบเทียบตัวเองว่าโง่ยิ่งกว่าใครๆโดยใช้คำภาษาญี่ปุ่นว่าดาเรโยริโมโนโรมาเดชิตะดาเรโยริโม โนโรมาเดชิตะ คำว่าดาเรโยริโมเนี่ยหมายถึงยิ่งกว่าใครๆใช้เวลาเปรียบเทียบ ขั้นเลวร้ายที่สุดประมาณนี้ครับ หรืออาจจะดีที่สุดก็ได้อย่างเช่น วาตาชิวะอานาตะกะ ดาเรโยริโมสุกิเดส ฉันชอบเธอยิ่งกว่าใครๆเลยนะ แล้วคำว่าโนโรมะเนี่ยหมายถึงคนที่หัวไม่ดีแบบ ความคิดความอ่านอาจจะช้านิดๆหน่อยๆหรือสั้นๆก็โง่นั่นแหละครับ อย่าไปใช้ว่าใครนะ แต่คนเขียนเนี่ยเขามีสิ่งหนึ่งที่เขารู้ตัวเลยว่าเขาถนัดครับ นั่นก็คือคณิตศาสตร์ ภาษาญี่ปุ่นว่าซูงากุ ซูงากุ คณิตศาสตร์ครับ เขาก็เลยมีความฝันว่าอยากจะทำงานเป็นคณิตกร เป็นอาชีพที่เขาคิดได้ง่ายๆในตอนนั้น แล้วด้วยความที่เขาเก่งคณิตศาสตร์เนี่ย เขาก็เลยได้เข้าโรงเรียนมัธยมดีๆ แล้วสุดท้ายก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยโตเกียวได้ หลายๆคนที่อ่านบทความเขาก็คงจะตั้งหน้าตั้งตาอ่านหนังสือสอบอยู่ แล้วเพื่อที่จะอ่านหนังสือให้สอบผ่านเนี่ย เราต้องมีพลังหรือจิการะ จิการะ พลังครับ แต่ว่าต้นกำเนิดของพลังเนี่ย มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มีความฝัน แล้วต้นกำเนิดของความฝันเนี่ย มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มีความถนัด หรือโทกุยนั่นเองครับ ตอนนี้ตัวผู้เขียนเองเนี่ยก็ทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ เป็น Data Scientist ก็มีสิ่งที่อยากทำมากมายเลย แล้วก็ที่มาถึงจุดนี้ได้เนี่ย ก็เพราะว่ามีความฝันที่เกิดจากความถนัดในคณิตศาสตร์ครับ ซึ่งเป็นพื้นฐานความรู้ของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นั่นเอง เขาก็บอกด้วยว่าบางทีความฝันอาจจะไม่ได้เกิดจากความถนัดเพียงอย่างเดียวนะ อ่ะ แล้วมันจะเกิดจากอะไรล่ะ ถ้าไม่ใช่ความถนัด มันก็อาจจะเกิดจากความชอบของเราก็ได้ เพราะว่าถ้าเราไม่ถนัดอะไรเราก็ไม่มีทางชอบสิ่งนั้นถูกไหมครับ ถ้าเราไม่ชอบอะไรเราก็ไม่มีทางเอาสิ่งนั้นมาเป็นความฝันอย่างแน่นอน ดังนั้นคนที่ยังไม่มีความฝัน สิ่งที่ควรทำเลยก็คือ หาสิ่งที่ตัวเองถนัด ซึ่งอาจจะถนัดอยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่รู้ตัวเท่านั้นเอง แล้วก็หาสิ่งที่เราถนัดเนี่ยเพียงแค่อย่างเดียวก็พอครับ คนเขียนเขาก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า得意なものは一つだけでいい。得意なものは一つだけでいい。สิ่งที่ถนัดน่ะแค่อย่างเดียวก็พอแล้ว แล้วก็ยกตัวอย่างคนดังๆ อย่างเช่น ปิกัสโซที่มีพรสวรรค์แต่ด้านการวาดภาพ โมซาร์ทหรือไอน์สไตน์หรือนิวตันก็ไม่ได้เก่งเรื่องกีฬาซะหน่อย คนที่ไล่ตามความฝันจนถึงที่สุดน่ะ มักจะพบสิ่งที่ตัวเองถนัดตั้งแต่ตอนยังหนุ่มยังสาว แล้วพวกเขาก็ใส่ความพยายามเข้าไปแบบเต็มพิกัด จนทำสำเร็จครับ แล้วสิ่งที่ถนัดน่ะ ไม่จำเป็นต้องมีสองอย่างหรอกนะ แค่หาสิ่งที่เราถนัดเพียงอย่างเดียว แล้วเราก็จะไม่ต้องโกรธโทษตัวเองอีกเลย เป็นยังไงบ้างครับกับบทความนี้ฟังแล้วไฟลุกมีกำลังใจไปหาโทกุยนาโมโนะหรือสิ่งที่ถนัดกันหรือเปล่า ใครที่มีสิ่งที่ถนัดอยู่แล้วก็จับยึดมันไว้แน่นๆ อย่าให้มันปล่อยหายไปใน ห้วงความวุ่นวายของโลกนี้ แล้วก็หาทางใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นให้ได้นะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยพออ่านบทความนี้จบแล้วก็รู้สึกว่า ผมก็มีสิ่งที่คิดว่าตัวเองชอบอยู่หลายอย่าง แต่อาจจะยังไม่ถนัดไปซะทุกอย่างเลย ก็คงต้องมานั่งคิดๆดูแล้วล่ะครับว่าผมถนัดอะไรจริงๆมากที่สุด เอาเป็นว่าถ้าใครยังคิดไม่ออกหาไม่เจอว่าถนัดอะไร เราก็มาเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมกันไปก่อนนะครับ ยูเมะ ยูเมะ ความฝัน どうすればいいですか？どうすればいいですか？ทำยังไงดี 得意なもの得意なものสิ่งที่ถนัดช่ำชองชำนาญ ひとつだけひとつだけเพียงอย่างเดียว 見つける見つけるมองหาค้นหา中学生中学生นักเรียนชั้นมัธยมต้น โคโคเซโคโคเซนักเรียนชั้นมัธยมปลาย บุญยะ บุญยะ สาขาความรู้ ไดกักเซ ไดกักเซ นิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัย กิจุตสึ กิจุตสึ ทักษะเทคโนโลยีศิลปะ เคเกง เคเกง ประสบการณ์ คุโซมิไตนะ คุโซมิไตนะไม่เอาถ่านไม่เอาไหน ดาเรโยริโม ดาเรโยริโม ยิ่งกว่าใครๆโนโรมะ โนโรมะหัวไม่ดีโง่ ซูกักุ ซูกักุคณิตศาสตร์ จิการะ จิการะพลัง ถ้าคุณติดตามรายการให้ Japanese มาตั้งแต่ episode ที่หนึ่ง คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบแปด คำและสำนวนครับ สามารถติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายเช่นเคยครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการให้ Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวันเลย ได้ทาง Facebook Spotify Youtube และ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการให้ Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวไปล่าตามหาโทกุยนาโมโนะหรือสิ่งที่ถนัดของตัวเองก่อน แล้วมาตาไอมาโช สวัสดีครับ